ไกล เด็กความคิดไกล
แพทย์หญิงพันธิวาเป็นคนจังหวัดตากโดยกำเนิด ซึ่งบ้านเกิดของเธอในขณะนั้น ถือได้ว่าอยู่ในถิ่นทุรกันดารก็ไม่ผิดนัก เพราะสาธารณูปโภคต่างๆยังเข้าไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นการประปา ถนนหนทาง หรือแม้แต่โทรทัศน์ ล้วนเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยได้สัมผัสในวัยเด็ก แต่ใครเลยจะรู้ว่าถิ่นทุรกันดารแห่งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นและแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอรักการร้องเพลง
หมอเป็นเด็กจังหวัดตากนะคะ ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยจังหวัดตากก็เป็นจังหวัดเล็กๆ มีโรงหนังสังกะสี แล้วก็ในเวลานั้นก็คือว่า โรงหนังต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะเปิดเพลงทั้งวันทั้งคืนนะคะ ไม่ว่าจะมีหนังฉายรอบไหนเขาจะเปิดเพลง ซึ่งจะมีเพลงทั้งไทยจีนฝรั่งลูกทุ่ง แม้แต่อินเดียนะคะ แล้วก็จะเปิดดังมากๆ บ้านเราอยู่หน้าโรงหนัง เพราะฉะนั้นหมอก็จะร้องเพลงตามเขาไปได้หมดทุกเพลงโดยที่จำได้หมด แต่ไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไรนะคะ จะมีทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เพลงยุคไหนๆเนี่ยเขาเอามาเปิดเนี่ยเราก็จะร้องได้หมด โดยที่ก็น่าอัศจรรย์ใจว่าเป็นพันๆเพลงนะคะ แล้วก็ร้องเสียงดังด้วย เพราะว่ามันจะ เงียบมากต่างจังหวัดนะคะ ไม่มีอะไรจะทำก็จะร้องเพลงกัน แล้วก็ดูหนังสือก็ร้องเพลง จนคนแถวนั้นเนี่ยเขาจะได้ยินแต่เสียงหมอทั้งวันนะคะ เสียงจ้อยแจ้วอยู่ทั้งวันตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็พอโตมาอีกหน่อยเข้าโรงเรียนอยู่ป.2 เนี่ย ครูเขาก็เห็นเราชอบร้องเพลงก็ให้ ขึ้นเวทีร้องเพลงในงานเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาอย่างเงี้ยค่ะ จะร้องเพลงพระราชนิพนธ์ได้ชัดตรงโน้ต ซึ่งก็ถูกใจของผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะได้ร้องเพลงขึ้นเวทีกันบ่อยๆ ตอนเป็นเด็กเนี่ยเราจะได้ร้องเพลงแล้วรู้สึกว่ามีความสุขมากก็คือในห้องน้ำอ่ะเหมือนทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าในห้องน้ำเนี่ยผนังมันทึบแล้วมันก็จะเสียงก้อง และอีกแห่งหนึ่งก็คือไปร้องเพลงในโอ่ง นะคะ ซึ่งก็เอาหัวจุ่มลงไปนั่นแหละ โอ่งที่ไม่มีน้ำนะคะ <laughs> แล้วก็เวลาที่จะชอบร้องเพลงมากก็คือว่าเวลาดูหนังสือ เพราะว่าเราจะดูหนังสือดึก แล้วก็ตื่นเช้าตื่นตีสี่มาดูหนังสือเนี่ยมันจะเงียบแล้วก็กลัวผีเราก็จะต้องตะโกนร้องเพลงนี่แหละค่ะ ส่วนนักร้องที่เราชอบร้องเนี่ยเรามักจะเลือกเพลงบางเพลงของนักร้องบางคนที่ร้องยากๆชอบร้องเพลงของคนที่ร้องยากๆ เช่นเสียงสูงมากๆ เสียงยาวมากๆ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ ซึ่งวิธีนี้ เชื่อว่าเป็นเพราะอย่างนี้เราถึงได้สามารถที่จะร้องเพลงได้ทุกรูปแบบ ว่าเราเลือกที่ยากไปก่อน